โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง ChinperX ในเกม Mobile Legends อีกแล้วนะครับนี่วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนาน่านะ นี่ตัว เล็กน่ารักเป็น
Do you want to make friends with Nana?
กระรอกด้วยนะ ใช่ไหมกระรอกไหมหรือว่าเป็นเป็นตัวอะไรอะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวกระรอกหรือเป็นตัวอะไรนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเป็นตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาศึกษา skill มันก่อนนะครับ skill อันนี้น่าจะเป็น passive ติดตัวนะครับ เมื่อได้รับความเสียหายร้ายแรงนะครับนาน่าจะแปลงร่างและภูมิต้านทานความเสียหายนะครับ น่าจะเป็นตัวที่ไอตัวเล็กๆนั่นแหละ skill ที่หนึ่งนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็น skill ที่หนึ่งนะแบบปาบูแรงออกไปอ่ะฮะแล้วก็สร้างความเสียหายกับศัตรูด้วย skill ที่สองแหละนาน่าจะเสกโมรินาเหรอคือคือตัวอะไรอ่ะ น่าจะเป็นตัวเล็กๆนะครับนาน่าจะเสกไอตัวเล็กๆนี้ไปใกล้ศัตรูแล้วก็จะทำให้ศัตรูกลายเป็นตัวเล็กเหมือนเรา <laughs> ประมาณนั้นอันนี้นี่คือ skill ulti ครับนาน่าจะเสกโมนาโจมตีไปสามครั้ง อ๋อ ประมาณนี้แล้วก็สร้างความเสียหายข้างในเหรอ โอเค อย่างต่อเนื่องไป ก็ skill มีประมาณนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ไปเจอในร้านค้าแล้วก็เป็นร้านค้าลึกลับนะ มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสเตียวเป็นตัวนาน่าด้วยนะครับ เป็น skin นี้เลย skin summer สงกรานต์ นี่เป็นตัวสีชมพู
Do you want to make friends with Nana?
น่ารัก มากเลย <laughs> นี่เป็นตัวนี้เลยนะครับก็ถ้าเราซื้อในราคาเต็มมัน หกร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะ แต่ว่าถ้าเราซื้อไอ้ตรงร้านค้าเนี่ย ร้านค้าลึกลับเนี่ย มันจะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า เพชรนะครับไปเราซื้อกันเลย มันลดราคาด้วย จัดครับ นี่ ผมก็ได้ skin มานะครับ เป็น skin นาน่า ซื้อไปเลยนะ
Do you want to make friends with Nana?
เรียบร้อยครับ ผมได้แต้มมาอีก สองร้อย โอเค ก็หากใครที่อยากได้ skin แบบนี้เหมือนผมนะครับ หรือว่าอยากมีเพชรไปเติมซื้อ skin ตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถไปเติมได้ที่ร้าน CoCodp ได้นี่ครับ
CoCodp เว็บบริการเติมเกม เติมเหรียญออนไลน์สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีบริการเติมเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม เช่น Mobile Legends Genshin Impact Honor of King พี ยู บี จี Mobile Super Sat เป็นต้น และยังมีบริการเติมเหรียญไว้ส่งของขวัญให้กับ วี เจ กันอย่างเพลิดเพลิน เช่น Popo Rai Bigo Rai Nimo ที วี หรือแม้กระทั่ง Star Maker ก็ตาม โดยที่จะใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น จากนั้นก็ให้เลือกแพ็กเกจที่คุณต้องการที่จะเติม พอเลือกแพ็กเกจที่คุณต้องการได้แล้ว ก็ให้เลือกช่องทางที่คุณต้องการชำระ โดยจะมีบริการเติมในธนาคารต่างๆ หรือแม้กระทั่งจะเป็น True Money Wallet หรือพร้อมเพย์ก็ตาม จากนั้นก็ให้กดปุ่มชำระได้เลย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น และได้เวลาไปเพลิดเพลินกับความสนุกกันได้เลย
อย่างแรกเราก็ออกรองเท้ามาก่อน แล้วก็อัพบูมแรงมาเลยนะใส่ skill ใส่ผม skill อะไรวะเนี่ย ปั่นได้ด้วย ลองโยน skill ไป อุ้ยแรงอยู่นะ skill เนี่ย skill หนึ่งอะทำเป็นเล่นไป อ่ะปลาปลาดาไอ้ปลาทรายมาเหรอปลาทรายผมผมผมมีมุมแรงอ่ะ
Who lives down the lane?
แล้วก็สามารถเสกได้ด้วยนี่เสกไปเป็นไอตัวเล็กแล้วก็ปาบูมแรงไปอ่านี่ก็จะเป็นแบบ combo ของนาน่าประมาณนี้บูมแรงใส่ creep ไปเราจะได้เคลียร์ creep ได้ไวขึ้นนะ
Elves are so pretty, but Leomins are cute too.
ปาไป เรียบร้อย <laughs> พี่แรงอยู่ไอตัวนี้ทำไปเล่นไปนาน่าเนี่ยเฮ้ยด้านบนด้านบนเหมือนมีประเด็น
Meow. Nana doesn't like those scary monsters.
เอาดิเพื่อนมาบวกดิเพื่อนเฮ้ยเพื่อนปาไปเฮ้ยผมเมื่อกี้ใช้ skill อะไรไปอ่ะมันผลักได้ด้วยเหรอไอตัว
I will share everything with you because we are friends.
skill เสริมของผม อ่ะ เมื่อกี้ผมอุตส่าห์นี้แล้วนะเฮ้ยแบบนี้ได้นะแบบนี้ได้แต่มันหนึ่งตัวแน่นอนแต่ไม่ใช่เราทีมได้ครับ
Why are you ignoring me?
เฮ้ยแบบนี้
Do you, do you hate me?
อ้าวจะตายตัวอะไรวะเนี่ยผ่านได้ด้วยปาไปกลายเป็นไอตัวเล็กตัวเล็กเสร็จแล้วก็ปากระสุนกงจักรลงไปโอ้ยเรายังไม่มี ulti เฉยๆนะถ้ามี ulti เมื่อกี้นี้น่าจะได้นะครับเรียบร้อยครับฮานาบิผมอุ้ยมันเป็นหุ่นยนต์วิ่งไวมาก <laughs> หุ่นยนต์วิ่งไวมากแล้วทำไมเราวิ่งแบบนี้อ่ะจุ๊บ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 มาแล้วครับผมจะ solo queue แน่นอนจังหวะนี้ solo queue ได้ไหม
Don't bully me!
ได้ไหมเออสวย
Don't bully me!
อุ้ยเพื่อนช่วยผมหน่อยเพื่อนเอาแล้วดึงไปทำไมอะเพื่อนอุ้ยผมเกือบได้คิวเพื่อนดึงไปซะก่อนตรงกลางมาอีกแล้วตรงกลางอ่ะกลายเป็นตัวเล็กแล้วก็ใช้ skill ไปผมว่าตัวนาน่านี่ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับมันแรงที่ skill หนึ่งแหละแรงดีแล้วฝั่งฝั่งเรานี่ carry ก็ไม่ออกป้อมเลยนะไม่ดุดันเลยมาผมมาเติมแล้วเพื่อนบวกหน่อยเออบวกมาหน่อยดิไอตัวดึงนี่ก็ไม่ดึงให้เพื่อนเลย skill มันเปิดป่าได้ด้วยนี่ตัวนี้
Don't bully me!
ปุ้ม เรียบร้อยครับ solo queue มันต้องแบบนี้ดิเพื่อนต้องดุดันแบบผมนี่สวยปา skill ไปเรียบร้อย double kill เสกเป็นตัวเล็กสวยปา skill หนึ่งไปเรียบร้อยศูนย์สามนะครับเดี๋ยวเราเอาเป็นนี่แหละทำลายแท้งมาก่อนรู้สึกว่าฝั่งนู้นแท้งก็เยอะอยู่เหมือนกันตัวฟาร์มมันก็รู้สึกว่าหนาอยู่นะตัวฟาร์มมันอ่ะอ่ะเอาไปปาไปอุ้ยโคตรแรง <laughs> แรงเกินเมื่อกี้ผมใช้ skill สองกับ skill สามนะ ulti ของเรารีวิวนี่เลือดรถเป็นน้ำเลยถ้าผมได้ออกตรงนี้อีกเนี่ยรถเกาะเวทเนี่ย
Judge others.
แน่นอนสอง skill ก็จะแรงขึ้นด้านล่างเหมือนจะมีประเด็น พี่มาแล้วครับน้อง ใช้ skill ไป ปึ้ม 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 เรียบร้อย ได้ไปหนึ่ง kill ปาไป ปุ้ง กลายเป็นตัวเล็ก โอ้ยผมได้แต่ Axis ได้แต่คลิปไป ขอ buff ฟ้าได้ไหม หนูขอ buff ฟ้าได้ไหม
It's a day wasted if you don't.
ขอ buff ฟ้าได้ไหมครับบอกไอ้ ไอ้มาให้ buff ฟ้าผมเลย ปา skill หนึ่งไป ผมชอบที่ skill หนึ่งนี่แหละ มันมันแรงดี ปากงจักรไป บัวแรงดิ ไม่ใช่กงจักร กลายเป็นตัวเล็ก ulti ไป ปั๊ม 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 <laughs> โคตรแรง ผมออก อันนี้ก่อนลดเกาะเวท เดี๋ยวได้รู้เหลือง ได้ใครมาวะเนี่ย ปลาดาวกระจายไป ไอ้ไอ้ ส่งสติกเกอร์ก่อนคุณยอดเยี่ยมแล้วไอ้น้อง อ้าว <laughs> เอ้า ผมยังไม่ทันจะจบป้อมเลยชนะแล้วอ่ะ ฝั่งนู้นถึงกับยอมแพ้เลยอ่ะ แล้วใครได้ เอ็ม วี พี เนี่ย ผมเล่นมาหลายวันแล้วนะ แต่ว่าก็ดาวก็อยู่ที่เดิม <laughs> ทีมผมเจอทีมก็ดีมาก ดีดีแบบดีสุดๆเลยครับ โอ้โห ผมเนี่ย ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยนะเนี่ย ผมฆ่าไปหก แล้วก็ เอ็กซิ ไปหกนะ ตายไปศูนย์ในครั้งนี้ เดี๋ยว damage ผมทำไปเท่าไหร่เนี่ย damage ทำไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สามหมื่น กว่า โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของนาน่านะ ถ้าไม่มี skin ก็ไม่มีแรงเดิน ก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ